สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมข่าวดีนะครับสำหรับคนที่จะลงทะเบียนเราชนะนะครับ มีการเพิ่มนะครับ เพิ่มธนาคารให้ลงทะเบียนเป็น สาม ธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคารธกสนี่สองธนาคารนี้เพิ่มเข้ามานะครับ และก็ธนาคารกรุงไทยที่เปิดให้ลงทะเบียนได้อยู่แล้วปกตินะครับผมสำหรับใครที่จะลงทะเบียนนะครับ ในกลุ่มของคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ เป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน หรือกลุ่มเปราะบางนะครับ สามารถไปลงทะเบียน กับธนาคารกรุงไทยได้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนใครที่จะรอลงทะเบียนกับธนาคารออมสิน และธนาคารธกสนะครับ ก็รอลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับผม ซึ่งสองแบงค์เพิ่มเติมเนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ส่วนกรุงไทยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม ส่วนออมสินและธกส ลงได้ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับผม สำหรับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ สามารถนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทสมาร์ทการ์ดนะครับ ไปลงทะเบียนโครงการเราชนะได้ที่ธนาคารกรุงไทย ออมสินและธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ และก็ลดความแออัดให้กับประชาชนที่ใช้สิทธิ์ในการร่วมโครงการเราชนะนี้นะครับผม นี่คือเอ่อข่าวสารล่าสุดนะครับ สามารถที่จะลงทะเบียนอีกที่แบงก์ออมสินและธกสนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ลงทะเบียนกับกรุงไทยไว้แล้วนะครับ ก็เลยอย่าลืมยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อรับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทนะครับ โดยจะมีการโอนเข้าให้ในแอปพลิเคชันเป๋าตังในทุกๆสัปดาห์นะครับผม สำหรับใครที่ ยังไม่ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผม นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับ สามารถลงทะเบียนเราชนะได้ที่ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส และธนาคารกรุงไทยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ